สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี พอตอทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงนะคะ สาโทนะคะ ซึ่งเราไปฟังคลิปเนาะนะคะ ซึ่งฟังแล้วเชื่อว่า เอฟ ซี พอตอถ้าใครได้ไปฟังนะคะ ก็คงจะไม่สบายใจในสิ่งที่เขาพูดใช่ไหมคะทุกคน วันนี้ มายเลิฟ เจ เจ เลยลงคลิปสั้นๆไปนะคะ เกี่ยวกับเพลงเพลงหนึ่งเนาะนะคะ ถ้าใครไปฟังก็คงจะรู้และหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือเราไปฟังมาในสิ่งที่เขาพูดเนาะนะคะ คือทำให้เราไม่สบายใจมากเลยนะคะ ในสิ่งที่พูดต่างๆ ไม่ว่าจะเปรียบเทียบปู่เป็นอะไรนะคะ คือพ่อปู่ปริจิตรพญานาคที่เราทุกคน เอฟ ซี พอตอทุกคนเคารพนับถือแล้วก็กราบไหว้นี่แหละค่ะ ในสิ่งที่เขาไปเปรียบเทียบนะคะ ก็คือการที่เปรียบองค์ปู่โดนหั่นเหมือนปลาไหลนะคะ เขาบอกว่าปลาไหลมันมีเปรียบว่าปลาไหลถ้ามีไส้หลายๆไส้ยาวๆหลายๆไส้ห้าไส้ที่พูดถึงนะนะคะ แล้วก็เป็นถ้าหากเอามาต่อกันแล้ว มันจะต่อกันถูกที่ถูกทางไหม พูดโหเปรียบเทียบแต่ละอย่างนะคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีจิตใจที่ต่ำตมสิ้นดี ในความคิดของ My Love นี่แหละ คือเปรียบทุกอย่างที่ตัวเองไม่ชอบ ด้อยค่าทุกอย่างที่ตัวเองไม่ชอบ ด้อยค่าการที่คนอื่นเขาเคารพนับถือศรัทธา ด้อยทุกอย่าง ด้อยค่าทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไม่พอใจแล้ว ความคิดมันต่ำตมสุดๆน่ะ ไม่เคยด่าใครได้มากว่าต่ำตมสิ้นดีนะคะ แต่วันนี้ก็จะมาพูดนี่แหละค่ะ เมื่อมีความคิดที่ต่ำตม จิตใจที่มันต่ำตม เวลาพูดอะไรออกมามันก็จะต่ำตมเหมือนคำพูดที่เราพูดนี้แหละค่ะนะคะ วันนี้ก็จะต่ำตมให้ดูเหมือนกันค่ะ กับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมานะคะ ต่อให้คนที่อยู่ในศีลในธรรมแค่ไหนนะคะ เมื่อมีคนมาดูถูกสิ่งที่เราเคารพนับถือศรัทธาหรือเหยียบย่ำตัวเรามากๆนะคะ มากๆจนเหลือสุดที่จะทน มันก็จะมีคำพูดพวกนี้เหมือนกันเลยค่ะ ออกมานะคะ ต่อให้เรามีจิตใจดีแค่ไหน ในบางสิ่งบางอย่างที่คนคนหนึ่งพูดออกมา โดยไม่คิดถึงหัวอกหัวใจหรือจิตใจของผู้อื่นว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะคิดยังไงนะคะคำพูดแต่ละคำ เอฟ ซี พอตอเข้าไปฟังก็คงทนฟังไม่ได้นั่นแหละค่ะนะคะ คือเปรียบเทียบแต่ละอย่างแต่ละครั้งนะคะ ออกมา เขาคงดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ พูดแต่ว่าลุงพลทำอะไรทุกอย่างเพื่อเงินเพื่อเงินเพื่อเงิน นั่งนั่งขอแต่เงินนั่งขอแต่เงิน สิ่งที่เราเห็นครั้งแรกเลยในคดีก่อนที่จะมาโยงถึงลุง ในวันแรกสองวันแรกนะคะ คุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกคุณยังมีชีวิตอยู่ หรือว่ายังไม่มีชีวิต ตัวพวกคุณทั้งหลายน่ะมานั่งห่มขาว นั่งไลฟ์สด ปักหมุดบัญชีขอเงินไม่ใช่หรือ นะคะ นั่นคุณก็ขอเหมือนกันไหมล่ะ ถ้าจะพูดว่าฝ่ายลุงทุกอย่างทุกอย่างคือเงินทำทุกอย่างคือเงิน ขอเงิน คุณขอตั้งแต่ครั้งแรก เป็นคนแรกด้วยซ้ำที่อยู่ในคดีนี้ เริ่มขอเงินผู้อื่นเขาน่ะ หันกลับไปดูคลิปที่น้องชายลงบ้างนะ ว่าตัวเองปักหมุดบัญชีพร้อมกันที่นั่งอยู่หน้าสลอนน่ะ ขอเงินคนอื่นเขาไหม ถามใจตัวเองด้วยนะ แล้วจะมาบอกว่าไอ้ไข่ที่เขาบูชาน่ะ เอามาแก้บนเอามาอะไรน่ะ ไข่เน่าทั้งนั้นน่ะ ตาคุณมองไม่เห็นหรือ หรือว่าตาบอดอีกหน่อยมันจะบอดจริงๆนะตาน่ะ คนที่เขาน่ะ ขอและได้สิ่งของต่างๆ ได้อย่างที่เขาสมปรารถนาน่ะ เขาไปขออะไร เขาบนอะไรเขาได้ เขาบนไข่ เขาก็หิ้วไข่จากบ้านที่เขาบนเนี่ย ไปที่นาลุงพลที่จำปาดงน่ะ พอเอาไปแก้บนเสร็จ เขาไม่เอากลับ เขาก็ให้ลุงป้าไว้กินไว้ใช้หรือให้ไปแจกชาวบ้าน ตาคุณมองไม่เห็นหรือ นะคะ ลืมตาดูมั่งก็ได้นะ ขนาดฉันตาเล็กเนี่ย ตาน้อยๆเนี่ย ฉันยังมองเห็นเลยว่า คนที่เขาจะไปแก้บนนะเขาหิ้วไข่ไปนะคะ ใครที่เขาแก้บนด้วยไข่นะเขาหิ้วไปจากบ้าน ขนเข้าท้ายรถ ขนเข้าในรถของเขาน่ะ เพื่อที่จะไปแก้บนน่ะ คุณกลับมองไม่เห็น ยังจะมาบอกแนะนำเขาว่าให้เอาไข่ปลอมๆ คิดได้ไงนะ สมองมีแค่นี้ ไหนบอกเรียนสูง ไหนบอกเรียนสูง จบปริญญาตรีไม่ใช่หรือ หรือว่าเรียนไว้แค่ประดับบา แต่ความรู้แม่งไม่มีเลยนะคะ ถามกลับด้วยนะ ทุกอย่างพูดมาแต่ละครั้งนี้รับไม่ได้เลย เปรียบสารพัดที่จะเปรียบดูถูกคนอื่นสารพัดที่จะดูถูก แล้วไอ้เงินที่นั่งปักหมุดนะ นั่งปักหมุดว่าจะไปช่วยอะไรบ้างไปทำอะไรบ้างนะทำถูกต้องตามสิ่งที่พูดไหม หรือว่าทำนอกเหนือจากนั้น ถ้าทำนอกเหนือจากนั้นในสิ่งที่ตัวเองประกาศไว้น่ะ ว่าจะไปช่วยเหลือ ไปฆ่าโน้นฆ่านี้ทำโน่นทำนี่ แต่เอาไปทำอย่างอื่นนั่นก็เท่ากับผิดกฎหมายหลอกลวงประชาชนนะ ในเมื่อคุณพูดแล้วคุณทำเกินในสิ่งที่คุณพูด เงินสิ่งที่คุณทำเกินในสิ่งที่พูดน่ะ มันคือการฟอกเงินด้วยซ้ำไปนะ นะคะ มันคือการฟอกเงินด้วยซ้ำไปเพราะคุณประกาศไว้กี่อย่าง นะคะช่วยทำบุญกับน้องทั้งๆทที่ไม่รู้เลยว่าน้องยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ อีกส่วนหนึ่งที่เหลือเป็นทุนการศึกษา คุณพูดแค่สองอย่างใช่ไหมในวันที่เกิดเหตุ ขอถามคุณกลับไปด้วยนะ แล้วถ้าสิ่งที่คุณทำ ในจำนวนเงินที่คุณได้มาน่ะ ทำเกินสองอย่างไปนี้ นั่นก็เท่ากับคุณ หลอกลวงประชาชนเอาเงินส่วนนี้ไปทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง นะคะ เห็นไหมคุณยังพูด ว่าคนอื่นเขาถ้าเราพูดอย่างนี้บ้างล่ะคุณจะรู้สึกยังไง ในสิ่งที่คุณพูดน่ะ อย่าด้อยค่าผู้อื่นเขา นะคะเพราะตัวเองน่ะ อิจฉาเขาเกินไปหรือเปล่า นะคะเห็นเขามั่งมี จะมีขึ้นมากกว่าตัวเองหรือเปล่า ถึงต้องอิจฉา อย่าลืมนะทุกวันนี้เขาต้องใช้จ่ายค่าทนายเท่าไหร่อ่ะที่เขาต้อง ไปสู้คดีในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำอ่ะ ทั้งที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจน่ะ ว่าเพราะเหตุใด ทำไมมาสงสัยเขา ถ้าเลิกเหยียดหยามคนอื่นไม่ได้นะก็หุบปากนั่งเงียบๆคนอื่นเขามองเห็นว่าการกระทำของคุณนะมันต่ำตมสิ้นดี ต่ำตมจนขุดไม่ขึ้นนะ นะคะ คิดให้เยอะๆเวลาพูดอะไรออกมาคนอื่นเขาเคารพนับถือคุณไม่เคารพนับถือคุณก็อยู่เงียบๆเขาย้ายมาจากที่ที่ที่คุณไม่ต้องการแล้ว ห่างไกลมาตั้งกี่ร้อยกิโลน่ะ แล้วคุณจะไปมองทำไมในส่วนนั้น จะเข้าไปส่องเขาทำไมในเมื่อเกลียดเขาไม่ใช่หรือ เกลียดปู่ปาริจิตไม่ใช่หรือ จะไปนั่งแหกตาส่องทำไมล่ะ มันอยู่ไกลขนาดนั้นคุณมองไม่เห็นหรอกนอกจากจะไปส่องยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยกันตรงนั้นน่ะ คุณถึงจะรู้ว่าอะไร ที่ตรงนั้นเขาทำอะไรกันบ้าง แม้ตากแดดตากลม พอหน้าฝนตัวเองเข้าวิ่งเข้าร่ม ปล่อยให้ปู่ตากแดด ปล่อยให้ปู่ ที่ไหนบ้างที่เขาสร้างไว้กลางแดดน่ะ จะหอบเข้าที่ร่มได้ สิ่งใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเต่างอย ไม่ว่าจะเป็นพญานาคทั้งหลายที่อยู่หน้าวัด อยู่ในวัดที่สร้างองค์ใหญ่ๆน่ะ มีใครหอบเข้า ในพื้นที่ที่จะเข้าไปหลบฝนไหมมีใครหอบเข้าไปได้ไหมล่ะ เก่งจริงลองไปหอบที่เต่างอยน่ะเวลาฝนตกน่ะไปหอบเอาเต่างอยตรงนั้นที่เข้าไปดิ เข้าไปหลบฝนในบ้านในช่องดิคุณเข้าหลบได้ไหมล่ะ พูดอะไรแต่ละครั้งน่ะพูดให้มันมีความเป็นจริงสามารถที่จะทำได้ด้วยไม่ใช่พูดพูดเพราะปากมันน่ะ ระวังวันหนึ่งนะมันย้อนเข้าหาตัวเองหมดนะในสิ่งที่พูดน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ทำร้ายใคร แต่เวรกรรมที่เราทำนี่แหละ มันจะทำร้ายตัวเราเอง ฝากไว้ให้คิดนะคะ อย่าดูถูกอย่าดูถูกสิ่งที่คนอื่นเขาดูเขาเคารพนับถือ เพราะผู้อื่นเขายังไม่ดูถูกเหยียดหยามในการที่คุณเคารพนับถือสิ่งอื่นสิ่งใด คุณบอกเอาไข่เอาอะไรไปถวายก็ไม่สามารถที่จะกินได้ได้แค่มอง แล้วไอ้ที่คุณเอาลิปสติกไปให้ลูกของคุณล่ะ เอาเสื้อผ้าไปให้ลูกของคุณไหม ลูกของคุณออกมาทาลิปสติกให้คุณดูไหมล่ะ ลูกของคุณออกมาห่มเสื้อผ้าสวยๆที่คุณเอาไปไว้ตรงข้างสถูปนั้นไหมล่ะ ออกมานั่งทาลิปให้คุณเห็นไหม ออกมานั่งทาลิปให้คนทั่วโลกเห็นไหมล่ะ ว่าไอ้ลิปสติกที่คุณเอาไปวางไว้ไอ้เสื้อผ้าที่คุณเอาไปวางไว้น่ะ มันใช้ได้ เขาออกมาใช้ได้จริงน่ะ คิดให้มันเยอะๆนะ คิดให้มันเยอะๆหน่อยพูดอะไรน่ะ อย่าเอาแค่มันมันนั่งหัวเราะในสิ่งที่คนอื่นเขาเคารพนับถือนะคะ ไม่ใช่เรื่องของ My Love หรอก แต่ฟังแล้วเบื่อ ฟังแล้วเซ็ง ฟังแล้วของขึ้น เพราะปู่ปาริจิต คือสิ่งที่เราเคารพนับถือบูชา เชื่อว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าท่านมีญาณบารมีที่ดี พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยาก กำลังลำบากใจ กำลังทุกข์ใจ ไปขอพรกราบไหว้ ได้มีแรงศรัทธาขึ้นมา ได้มีแรงกำลังใจขึ้นมา เพื่อให้เขาได้มีชีวิตที่จะต่อสู้ต่อไป ด้วยพละกำลังที่เขาศรัทธานั่นแหละ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ หากไม่ศรัทธา อย่าดูถูกเหยียดหยาม หากไม่เคารพนับถือ อย่าปากพร่อย พูดดูถูกเหยียดหยาม นั่งเงียบๆ หุบปาก ไม่มีใครเขาไปว่าคุณได้ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ที่มีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ ทุกๆตัวที่ทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ค่ะ ในบริษัทมนโอม ที พี สกินนะคะ ฝากสนับสนุนด้วยค่ะ ลุงจะได้มีเงินไปต่อสู้คดีที่ถูกใครบางคนกล่าวหา โดยที่รู้ทั้งรู้ว่าอะไรคืออะไร จะได้หลุดพ้นทุกข้อกล่าวหานะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะ มาดิพีทของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเรานะคะ แต่อย่าทำให้เกินตัว มันจะทำให้เราเป็นทุกข์เนาะ ไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สด กดไลค์กดแชร์โดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงลุงป้านะคะ และก็ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ